สุขีมันเสมอมันเครือไหมความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเจริญพรพี่น้องปองไปสุภูสุคนเนาะมื้อนี้เฮาชาวอีสานอาจารย์ก็มีพญามาฝากนะครับเป็นพญาไทบ้านเฮานี่แหละผู้ใดอยู่เมืองไก่เมืองอ่าผู้ใดอยู่เมืองไก่เมืองกรุงอ่าเฮ็ดงานอยู่เหงาๆคิดฮอดบ้านเฮาก็สิมาฟังพญาอีสานกันเนาะ พี่น้องเอ้ยเหลียวเบิ่งฟ้าเมืองแก้วเซลสายตาหอดทางทงห้ำคะนิ่งอยากโง่โค้งเมื่อบ้านอยู่ทงหน้านอนอยู่เมืองฟังเสียงฟ้า แววมาศิลาฝนฟังพินแค้นผ่านลำโพงน้ำตาหง อาบพวงแก้มลิงตาแนมบ่เห็นบ้านมีแต่เพดานอยู่ห้องเสาอยู่เมืองหลวงเอกาเสาอยากขึ้นเขาอยู่ทงหน้าก็เจริญพรพี่น้องปองไปสุบูสุคนเด้อผู้ใด มาฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ให้พระอาจารย์นำเนาะเฮาก็เป็นคนอีสานให้กำลังใจคนอีสานอยู่นำกันอาท้ายที่สุดนี้อาจารย์ก็สิให้พรเนาะ กินอย่าให้บก จกอย่าให้ขาดอย่าให้เขินเป็นหาดอย่าให้ขาดเป็นวัง โอมอุอะมูมะมูลมังสัพพะพลังยังดีอยู่คือเก่าเงินคำแก้วยาสิขาดเขินถงหงหงใสคือคำในเบานะเงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึงเจริญพรพี่น้องปองไปสุผู้สุคน